มาแอะนกเงือกแสนรู้จากสัตว์บาดเจ็บสู่เพื่อนรักนาวิกโยธิน ชีวิตของมาแอะเริ่มต้นอย่างน่าสงสาร ถูกพบตอนเป็นลูกนกบาดเจ็บอยู่ใต้ต้นไม้ แต่โชคดีที่มีชาวบ้านใจดีช่วยไว้ และนำมามอบให้อยู่ในความดูแลของจ่าเอกดำรง ทหารนาวิกโยธิน จากลูกนกบาดเจ็บ มาแอะก็ได้ย้ายบ้านมาอยู่ที่ฐานทัพ กลายเป็นขวัญใจของพี่ๆทหารทุกคน มีเมนูโปรดสุดพิเศษ อย่างข้าวเหนียว ไข่เจียว ไปจนถึงลาบและส้มตำ และถึงแม้ตอนนี้เขาจะบินได้อย่างอิสระ แต่มาแอะก็ไม่เคยบินหนีไปไหนเลย เพราะที่นี่คือบ้านของเขา และน้องยังมีความสามารถพิเศษ ทุกๆเย็นมาแอะจะบินมาเกาะที่สนามตะกร้อ เฝ้ามองพี่ๆทหารเล่นกัน จนวันหนึ่ง เขาก็ใช้จะงอยปากตีลูกตะกร้อกลับไปทำเอาทุกคนตะลึงและประทับใจสุดๆ ตั้งแต่นั้นมา มาแอะก็กลายเป็นผู้เล่นประจำทีม พี่ๆทหารถึงกับต้องเปลี่ยนไปใช้ลูกตะกร้อพลาสติกแบบเบา เพื่อไม่ให้จะงอยปากเพื่อนซี้คนนี้ต้องเจ็บ เรื่องราวของมาแอะไม่ใช่แค่เรื่องของสัตว์โลกน่ารัก แต่มันคือมิตรภาพที่สวยงามระหว่างคนกับสัตว์ ความเมตตาสามารถสร้างความผูกพันที่น่าทึ่งได้เสมอครับ